โอ้ยนี่มันมีน้ำด้วยนี่หว่า
มันปึ๊บเนอะมันมีมันได้น้ำตรงนั้นแหละ มันร้อนเมื่อกี้มันหิวน้ำผมว่าน่ะ บอกโอ้ยผมเอาน้ำใส่ถังให้มันเลย ฮะ
รังใหญ่จัดอ่ะ
จริงเหรอ
โอ้มันมานานแล้วมั้ง
เอ๊ะไม่เห็นมันบินนะอาจารย์หรือมันจะมากลางวันแล้วผมไม่ได้สังเกตหรือเปล่า
มันมานานแล้ว หาหาหาไม้กระดานพี่หน่อยที่พี่ยิงมาให้
ไม่ไม่กระดานนั้นนะเออจะได้นั่งพอดี อ๋อพวกมีพวกมีรวง
โอ้มันมีรวงแล้ว
อืม
เอาไงดีวะ
กลัวลูกเข้าบ้านไม่ได้
ฮะ
ลูกสาวกลัว
อ๋อคือยังไงก็ต้องเอาออกอะเนาะ
อืม ลูกสาวกลัว
เดี๋ยวจับนางพญาให้ได้ก่อน ถ้าจับนางพญาได้ทุกอย่างจบหมดแล้วแต่รวงมันมันล็อกมันไม่
อืม ผมจะถ่าย อาจารย์อันนี้ใส่คอได้ป่ะ
อะไรนะ
เอาใส่คออาจารย์ได้ไหม
ไม่ใส่หรอกเพราะมันมีรวงเล็กๆไง
ไม่เอาเหรอ
จับนางพญาแบบไม่ต้องใส่รวงเลย
ไม่ไม่อันนี้นะ
ไหน
กล้อง
ใส่ได้เหรอไม่ได้ดิมันมันไม่ถนัดเรา
อยากเห็น
พกเข้ามาไหมล่ะเข้ามาดูไหม ปีนเข้ามาไหม
ฮะ
เข้ามาไหม
เออ มันแคบไหม
ไม่รู้เดี๋ยวขยับไปทางนู้น
มันไม่รู้ใช่ไหม
ไอ้ดุไม่ดุต้องใส่หมวกนะ
โอ้ยผมไม่มี
หมวกได้ไงหมวกบนบนหลังตู้ไง
เหรออ๋ออย่าเพิ่งนั่นเลยจะหมายถึงว่าให้มันเขาเก็บเลยหมายถึงว่าเอาย้ายเลยอาจารย์
คือถ้าถ้าปล่อยให้มันมีรวงเยอะเราจะทำงานยากนะ เพราะว่ามันมันเป็นพื้นที่มันแคบไง
ใช่ มันแคบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับนางพญาก่อน
มุฟมุฟมุฟดีกว่า เพราะว่าไอ้ที่เห็น
โคตรพันดีเลยวะ
เห็นคลิปอาจารย์
ดีมากเลยเนี่ย
ฮะ
พันดีมาก
ขึ้นยังไงนะ
พันดีมาก
ดูยังไงอาจารย์ตัวมันใหญ่
ก็รังมันเยอะประชากรมันเยอะไง
อืม
ประชากรมันเยอะตัวมันเยอะ ไหนแม่อยู่ไหนล่ะ
เจอหรือเปล่า กล้องโกโปรก็ แสงไม่ แสงไม่สว่างนี่ไม่ได้เรื่องโกโปร
อย่าเพิ่งเปิดไฟข้างนอกเด้อ
ยังยังยังไม่เปิดโอ้
เปิดแล้วจบข่าวไว้นะ
โอ้ตอนนั้นเดี๋ยวไปปิดก่อน ธุรกิจเนาะโอเค ย้ายบ้านลูกเอ้ย ย้ายบ้านให้ มาดาน เกินแล้วเธอเกินแล้วเกินแล้ว เกินขอบเขตแล้ว กิน มาดันมาดันเธอจะร้อง ร้องไปก็ หิวน้ำเปล่าเอ้า เอ้าอันนี้ไป อ้าว ร้องทำไมลูก ครับ ตะโกนทำไมเหรอ นั่งก็นั่งได้อยู่นะ นั่งก็นั่งได้อยู่ ดีครับ นั่งกินอาหารก่อน โอ้ยนั่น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  นั่งลงนั่งลง เอออาหารพ่อล่วงมาแล้วนะแกกินกิน กินน้ำก่อนไหมอาจารย์ เอาน้ำเย็นไหม เอาน้ำเย็นสักขวดไหมน้ำเย็น ผมมุดเข้าไปดูน้ำกำลังแห้งโอ้มากินน้ำตอนนี้นึกอยู่ใจ เขาหิวน้ำนี่เอง ไม่ใช่อยู่ในขาวๆนั่นบอก <laughs> ไฟฉายผมอยู่บนบ้าน เออ จะนั่งทำงานอยู่เอ๊ะเสียงดัง นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงรอลูกนะ นั่งรอนะ แล้วไข่อะไรเนี่ยไข่อะไร ไข่อะไรหรือเห็ดนี่นี่ เห็ดนะ เออไข่นก อืม ไฟดูตัวมันหน่อยสิ
ตัวใหญ่มันมีอยู่ตัวเดียวเนี่ย
อ๋อโอ้โหลูกมันเข้าไปด้วยอ๋อ
เข้ามันต้องลูกต้องเข้าไปด้วย
เป็นเพื่อนไปเป็นเพื่อน อ่ะเอาเอาเอาลังมันไหม ไปแปะ โอ้สำเร็จครับเจอ <laughs> เจอนางพญา <laughs> ผมผมว่าจะทำกลางคืนบอกเฮ้ย
โอ้ยแต่มันก็โดนต่อยตายดิ
หมวกก็มีหมวกก็มีอยู่เนี่ยมันก็ต้องมืดเข้าไปข้างล่างอย่างนึกอยู่ในใจเอ๊ะอย่างไรวะ โอ้
เอาฝาฝาฝาครับ โอ้ดินโคตรเนาะ
ดิน
ลวงนี้ไม่ใช้แล้ว
ฝนตกมันถึง
ไม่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 ใช้แล้วเดี๋ยวเอาตรงนี้
ฝนตกมันถึงยวบเมื่อกี้เข้าไปผมก็ไปไม่ยวบนี่ไฟนี่
ฝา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 
ฝนตกมันเลยยวบเนี่ยพื้นมัน โอ้โห อาจารย์เข้าไปได้สุดยอด ฝนลง เอ่อตอนนี้ให้ล่อ ล่อให้เขาเข้าไป คราวนี้ผมถึงพอแล้วไม่มัดเพิ่มอาจารย์ฝามันเปิดเกินไปนะมันเปิดเกินไปนะฝามันเปิดขึ้นไปนะมันทำได้
ไหนก็อย่างนี้แหละต้องให้มันเข้างี้เพื่อมันจะเข้าข้างบนไง
เหรอไม่ไม่ตรงฝาล่างอะ
ไหน
ฝาที่ เอาออกก็ได้ครับผมผมไม่รู้จากองศามัน
จริงมันต้องใช้ลวดมัดด้วย
เออลวดอาจารย์มี
มาแล้วมาแล้วมาหาแม่เลย
ไม่ต้องเอาพิรมนมาฉีดช่วยเนาะ
ไม่ต้องคิดทำไมนะเดี๋ยวมันแม่มันจะเรียกเอง
อืม
ถ้ามันเข้าได้มันก็เข้าหมด
อืม
มาดิแม่อยู่นี่มึงไม่เข้าไปมึงจะไปไหนล่ะ
เอ่อ ที่มันบินเนี่ยเป็นผึ้งงานใช่ไหม
ใช่เพิ่งงาน
อืม ที่มันเกเรก็คือตัวเมียใช่ไหมอาจารย์
ก็เนี่ยไอ้เพิ่งงานเนี่ยที่มันกัดอยู่
เอาเหรอโอ้ยไปลงน้ำตายแล้วไปลงน้ำ <laughs> เข้าไปลงน้ำมาขึ้นเองได้ปะวะ เออขึ้นเองได้เออเก่งเว้ย ไปถึงฝาแล้วยืนขึ้นเฉยเลย เฮ้ยเดี๋ยว พวกนั้นก็ อันนี้ตัวอ่อนมันเนาะเดี๋ยวมันก็นั่นเอง อืม
ไหนๆเอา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 มาวางที่กันเผื่อมันจะออกไหม
กำลังขาว เอากลิ่นมันไหมเรียก <laughs> กลิ่น
ไม่รู้มันมันตื่นไง
กลิ่นลังเรียกเออ เออ เดี๋ยวก็รวมแล้วรวมอยู่หน้าหน้านั้นแล้ว อืม เออมาดาน ทำงานอยู่ลูก เงียบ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  เข้าใจเปล่า เดี๋ยวพ่อไปปล่อย เดี๋ยวพ่อไปปล่อยใจเย็นใจเย็น มาดันใจเย็น มาดันเธอมาเดือเธอก็ออกไปข้างนอกสิ มันตอมอยู่ตรงมาเดือ ขนยังไม่มีอยู่
ไม่รู้ว่าขึ้นมันแล้วด้วย
ฮะ
เอาไปหึงข้างนอกป่าเลยเห็นปะ
เออมันออกมาตอนที่อาจารย์บอกให้ผมปิดประตูอะ เริ่มออกมาตอนนั้นอะ
เฮ้ยแม่งอยู่ข้างในนะ
ไปไปเข้ารังลูกไปเข้ารังไป ไปเข้ารังตรงนั้นนะ ไปเข้ารังไปเข้ารัง นิ่งๆมาเดือมาเดือเขาเดี๋ยวเขาไปเข้ารังอยู่มาตามพ่อมา ตามพ่อมาอย่าไปดิ้น มาทางนี้มาทางนี้ ตามพ่อมา มาเด้อตามพ่อมา เด้อเอ้ยมามามา ให้กระรอกเขากินอาหารไป มาทางนี้มามาที่นี่มา มารถเราอยู่ทางนี้ เอามาเดืออย่าดื้อสิลูก ตามพ่อมาเร็ว เดือครับ เร็วเร็วตามพ่อมาอย่าดื้ออย่าดื้อ เดี๋ยวตามพ่อมาเร็วตามพ่อมาอย่าดื้ออย่าดื้อ ตามพ่อมาก่อน อืมอยู่ด้วยกันเนาะ <coughs> โอ้ อาจารย์ มันเข้าใต้ถุนนี้ด้วยเลยเนี่ยรูทางเนี้ย
เออช่างมันช่างมันอย่าไปยุ่งมัน
นะ
กำลังดูแม่มันเรียกเขาลูกลูกเขาอะ
เออเข้าทุกช่องเลยล่ะ แสดงว่ามันก็ สัญจรหลายช่องทางนะ เนี่ยช่องทางนี้ทุกช่องเลยอ่ะ โอ้รังใหญ่อาจารย์ว่าจริงๆ อืมไปเข้ารังเข้ารัง
พอแล้วพอแล้วแม่เริ่มเรียกแล้ว
อืม เริ่มตอมหน้ารังแล้วนะ โอ้ยบ้านลืมปิดไป
ฮะ
<laughs> บ้านไม่ได้ปิดมันชอบเข้าข้างล่างไอ้ ไอ้ตรงนี้
ปิดเลยปิดเลยนี่มันเริ่มหึงแล้วแต่ว่ามันจะเข้าดีแค่ไหนนะ
เออ <laughs>
เมื่อกี้ลืมขูดรวงเก่าทิ้งทั้งหมด
ผม ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผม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 เข้าไปขูดก็ได้เดี๋ยวผมเข้าไปขูด
เริ่มเข้ากล่องเข้าไป
เอาอะไรบ้างนะอาจารย์น้ำ
เกียงอย่างเดียว
ฮะ
เกียงก็ไปขูดรังเก่าทิ้งก็ใช้ได้แล้ว
เกียงไปขูดเนาะแล้วก็น้ำมะนาวน้ำอะไรอีกนะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวดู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 มันเป็นยังไง
ส่วนอะไรเออกำลังเป็นก้อนแล้ว
ก็
เอออยากเลี้ยงอยู่ไม่มาสักทีไปไหนเนาะถามหาอยู่
มามาซะใหญ่เลยนะ
ว่าซะใหญ่เลย
เอาคลิปมาถ่ายดิ
ฮะ
ไม่ถ่ายอ่ะเอาโทรศัพท์มาถ่ายดิ
เออ
โดดเลย
เดี๋ยวอ่ะ อ่าโกยโกยลูกโกยลูกเขาลังครับตอนนี้เอานางพญา
เข้าไหมเข้าไหม
เขาเขาอยู่แต่ว่า
ฮะ
แต่ว่าไอ้บินก็ยังมี
ไม่เป็นไรแล้วส่วนใหญ่เข้าไปนะไม่ใช่
เออ บินก็ยังมี เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ อึ๊บเดี๋ยวดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้เห็นว่าบินไหม เออฝั่งนี้ก็บินน้อยแล้วเสร็จแล้วว่าลงมาหาทางนี้เยอะแล้วล่ะ อย่าพึ่งโทรมา ลูกค้าเรียกอะ
แล้วหาเดี๋ยวเดี๋ยวพอปัดเสร็จหาเลยมาปิดตรงประตูนี่เลยนะตัดพอดีเลยมาปิดไว้เลยมันจะได้ไม่เข้าข้างใน
ฮะ
เก็บลังกระดาษตัดไว้ให้พอดีเลย
ฝาฝาเดิมมันนี่แหละอันนี้ฝาเดิมมันเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ฮะเอาให้พอดีเลยเหรอ
ปิดช่องข้างใน
ฮะ นี่อันนี้ฝาเดิมมันแต่ว่ามันไม่ค่อยดีแล้ว
เหมือนประตูปิดทำวัดปัดให้ดีเลยมันจะได้อยู่ในกล่องหมดมันงั้นเดี๋ยวมันก็เข้ามาอีก
เนี่ย นี่นี่ฝามันฝาเก่ามันจะหาอะไรปิดทับอีก
ไหนนะ โอ้โหนี่ต้องไป ไปจ้างเขาซักอย่างหนักเลยชุดเนี้ย ที่เลนดังนั้นเลย
<laughs> ฝนตกมาวันมามาวันโคน
เนี่ยวัดให้ดีประตูนี่เลยแล้วมาแปะ
ว่าจะ
อยู่ข้างนอกหมดเลยล้านเปอร์เซ็นต์แล้วไว้
ว่าจะ ว่า ว่าจะวัดเพิ่มเนี่ยนะ
ลังไงลังอะลังไงตู้ตู้เย็นเมื่อกี้เนี่ยเอามาวัดให้พอดีอันนั้นไม่ได้มั้ง
อันนี้ฝา
ลังตู้เย็นดิเลยเนี่ย
ฝาเก่ามัน
เป๊ะเลย
ฮะ
ลังตู้เย็นไม่ได้เหรอฝา
ได้ได้ได้
ตัดพอดีเลยเอามีดกรีดเลย
ได้
ตีปั๊บเข้าไปเลยอะ
อ่าฮะ แต่เราจะวัดยังไง จะเอามันนี่มาเป็นแม่แบบ <laughs> อันนี้มาเป็นแม่แบบ
เออเอาลังมาที่มาจัดเนี่ยทีเดียวจบเลยแล้ว
อึบ
เหลือไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่อยู่ในนี้
ซื้อ ซื้อแต่ของเข้าไม่โกยของออก <laughs> บ้านนี้ซื้อแต่ของเข้า <laughs> ของออกไม่โกย ชิป
มีติดฟับเลยสี่เหลี่ยม
<laughs> ปิดแล้วคนจะออกยังไง
ได้ไหม
เดี๋ยวกำลังตัดแป๊บนึงจ้ะ
มีดในลังก็มีมีดในลังมี
ฮะ
มีดในลังเขียวมีมีดเยอะแยะตั้งห้าหกอัน
มีมีอยู่นี่ก็มี <laughs> วัดก่อน โอ้ยมันผูกมาแล้วนะ โอ้ย มันโดน มันโดนน้ำนะดิมันยุ่ย
โอ้นี่ถ้าไม่มานี่จะทำเป็นไหมเนี่ย
ทำให้เป็นล่อฟีโรโมนอย่างเดียว
ฮะ
ล่อฟีโรโมนอย่างเดียวจะทำมีทำอย่างเดียวคือทำให้มันแตกรัง
ได้ไหมได้ไหมพอดีไหม
ทำให้มันแตกรัง เออ จะมีคัตเตอร์เปล่า มีคัตเตอร์จะมีคัตเตอร์เปล่า
เนี่ยวัดแค่นี้แล้วก็ยัดลงมาเลยพอดีอ่ะ จบเลยเสร็จเลยเนี่ยเข้าหมดนอกหมดแล้วไม่มี
โดนน้ำน้ำฉีกหมดแล้ว ลูกจะไม่กล้าเข้าห้องน้ำอ่ะ วันนี้เลยขอกลับดึกเลย ถือโอกาส <laughs> ถือโอกาส ถือโอกาส อ่า ออกหมดแล้วเนี่ยนะ
แล้วข้างในไม่เหลือปิดเลย
<laughs> จะเอาอันนี้วางแล้วก็ดันปุ๊บเข้าไปเลย
ตัดตรงนั้นตำแหน่งพอดีเลย ได้ไหมโอ้ยมันจะพอดีเปล่า
ไม่ผมจะเอาอันนี้อันเก่ามัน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 ยุ่ยแล้ว เดี๋ยวเอานี้ไปแล้วก็อันนี้ดันพรึบเลย
ระวังระวังไปกระเทือนกันลังพึ่งนะ
โอ้
อย่าไปโดนกล้องนะกล้องเดี๋ยวตื่นเข้าไปอีกนะ
แล้วมันจะออกยังไงที่อยู่ข้างในคะเนี่ย
มันไม่มีแล้วไม่เหลือ
อุ้ย เฮ้ย อ่ะอ่ะ
เอาละก๊อกน้ำจะล้างมือตรงไหนได้เนี่ย
ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงอาจารย์เดี๋ยวผมเปิดให้
ก๊อกเลยเหรอ
เปิดให้อาจารย์ตรงนั้น ล้างล้างเลยสายยางเห็นเปล่า เห็นเปล่า
สุดยอดอะ ตายแล้วคนอื่นมันจะทำได้ไหมนี่
หมดสิทธิ์ แล้วที่มันแคบด้วย ผมจะบอกโอ้ยยังไงเนาะผมคงไม่มีปัญญาแล้ว มีทางเดียว
นี่รังนี้ถ้าดูแลดีๆคุ้มนะ
คิดว่ากลางคืน
พันแม่งดีมากเลยรังเนี้ย
เอากลางคืนไม่ได้เหรอไปตอนมืดๆอาจารย์
ไม่ได้กัดเอาตายเลยมันต่อยเราดิ
เอ้า
แล้วมันไม่มีเข้าเลยมันจะเข้าไปได้ไงอ่ะ
ฮะ
มันจะเข้าไปได้ไงกลางคืนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อมันมันออกมามันก็ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่
ผมกะว่าจะเอาแม่ย่านางมันเข้าไปอย่างเดียว
ไม่มีทางไม่มีทาง
พรุ่งนี้เช้าค่อย
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ให้ค่อยให้มันบินเข้าเหรอ เหรอ
มันแล้วมันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดหรอกเราคิดเหมือนมันง่ายอ่ะ
เหรอ
ตะกะมันเหมือนจะได้แต่จริงมันทำไม่ได้
อ่า ใช่ไหม
ไม่ได้ถ้าเราคิดง่ายๆอย่างนั้นมันทำไม่ได้
กว่าจะเคลียร์หายกันนั่นน่ะมันจะเล่นไฟเราเนาะ
โอ้ไม่ง่าย เรายิ่งไม่เป็นด้วยไม่มีไม่มีความรู้ว่านางพญาจะตัวเป็นแบบไหนด้วยยิ่งยากเลย
เออ ถ้าออกมาข้างนอกมันก็ไม่จะบินเข้าไม่ได้ใช่ไหมเรื่อง
ไม่ไม่ไม่
อยู่ตรงมันก็ไปก้อนอยู่ตรงนั้นแหละ
มันไม่ง่ายขนาดนั้น
คิดว่าเราเหมือนเหมือนจะจับไอ้กิ้งกิ้งก่านี่ไม่ใช่เหรอ
มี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  มีเก้าอี้ตัวเมื่อกี้ไหม
ฮะ อ่ะอ่ะ เหมือนจับกิ้งก่ากลางคืนจับงูกลางคืนไม่ได้นะ <laughs> อุ้ยแกะแล้วเหรอ <laughs> ล้างล้างก่อนแล้วเอาแป้งเดี๋ยวแป้งมาให้อาจารย์ <laughs> สุดยอดเลย สายลุยของแท้เนี่ย สายลุยของแท้
ยากนี้เราทำให้ลูกศิษย์เถอะแต่เราอยากเจอคนเอาจริงไง คนแม่งก็ไม่ทำจริงอ่ะแหม
เอาไป หนึ่งเราก็ไม่กล้าด้วยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องส่องส่องตัวนี้นิดนึง ไม่เราเราอยากเจอสนับสนุนคนที่ตั้งใจทำจริงๆเราก็จะฝึกให้เขา
เลย กลางกลางคืนนี่
แต่พอเอาจริงแล้วมันไม่ค่อยมีคนทำ
ไม่ไม่มีใครจับกลางคืนเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่มีจับไม่ได้ต่อยตายห่าดิเปิดไฟมันก็บินไปต่อยคนส่งตายแล้ว
นี่ก็หาไฟอ๋อไฟอยู่ที่ไหนเมื่อไปหาเลย
ใช่เราอย่าไปคิดว่ามันมันแหมมัน
อืม แล้วถ้าเอาเอาผ้าแย่งมาผ้าผ้าผ้าเขียวมาคุมเอาตัวมันไว้เลยเนี่ย
ไม่มีทางยังไงก็ต้องกลางวัน
เหรอ
เพราะถ้าหากว่านางพญาเรียกอ่ะแล้วผึ้งมันบินเข้าหารังไม่ถูกอ่ะแม่มันก็ตายในคืนนั้นแหละ
เอ้าเหรอ
ผึ้งงานน่ะต้องไปหุ้มนางพญาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ
ไม่งั้น้นางพญาตายนางพญาขี้หนาวขี้อะไรตรงเราทุกอย่างหมดอ่ะตัวนางพญาน่ะมันมีสารพัดขี้
โอ้
เออมันอายุยืนสองปีก็จริงแต่มันจะเปาะง่ายไง
เอาที่ที่ว่าที่ว่ามันฆ่าต่อนะ มันทำให้ร้อนใช่ไหมต่อมันตายใช่ไหม
นางพญาเหรอ
เออไม่ไม่ฆ่าตัวต่อเวลาต่อจะกินรังผึ้งมันมากินผึ้งอ่ะ
กัดกันไง
กัดกัน
เห็นในคลิปมันพูดไม่รู้ถูกผิดแล้วว่าไอ้
มันก็มั่วคนที่ไม่เป็น
มันทำให้บินบินเอ้ยบินมันทำให้เย็นไม่ใช่เหรอ บินจนทำให้ต่อตายว่างั้นโอ้โห มันบินจนทำให้ร้อนขนาดนั้น
ไม่ใช่มันกัดมันกัดเดี๋ยวเดี๋ยว
เออขาหัวเข่าอาจารย์
แรงมาหน่อยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเปียกเยอะขับรถยาก
เออเออดีไปเยอะไม่ได้ นั่งรถตูดละผมดู
หมดแล้วหมดแล้ว
ตูดไม่น่ามีนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เราเราเอาถาดเราเอาฝาเขียวเราออกมายังวะ
เอามาแล้วฝาเขียวเอามาแล้วเอามาแล้ว
อ่ะปิดน้ำเลยปิดน้ำเลยโอเค
ไม่เป็นไรอาจารย์เช็ดให้ดีๆก่อน
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
อันนี้ล่ะ
พอแล้ว กี่โมงแล้วห้าโมงว่ะ
ฮะ ห้าโมงห้าโมงห้าโมงสี่สิบ ห้าโมงสี่สิบนั่งพักก่อน นั่งพักก่อน
ว้า
<laughs> สุดยอด
โอ้โหนี่ไปเล่าเป็นปูชนีให้ใครฟังอันเนี้ย
<laughs>
ตายแล้ว โอ้โหจานลุยขนาดนี้อยากให้มันเป็นว่ะ
เดี๋ยวมีอีกหลังหนึ่งอาจารย์ผมจะชวนอาจารย์ไปอยู่
ที่ไหน
ขึ้นไปเขาใหญ่แล้วมันจะมีซ้ายมือที่เขาจุดชมวิวอะที่มันมองไปที่สวยนะขวามือรังเต็มเลย
อ๋อ อ้าวแล้วไม่แล้วไม่ใช่แล้วเรานั่นมันเป็นผึ้งอะไร
พึ่งพึ่งป่า
ผึ้งโพรงนี้หรือเปล่าอย่าบอกว่าเป็นเป็นผึ้งหลวงไม่ได้นะ
ไม่ไม่พึ่งพึ่งอยู่กับพื้นนี่แหละพึ่งอยู่กับพื้นเนี่ย
เหรอ
มันตามตามรังตามยางรถตามอะไรเต็มอยู่แถวนั้นน่ะ
อ๋ออย่างนั้นนะแต่เราต้องไปคัดแต่อันนี้ถือว่าเป็นพันธุ์ดีมาก
เออ ที่ผมว่าจะเอาไปบอกเฮ้ยผมไม่มั่นใจว่าผมจะเละ ทำกับเขายังไง
ไม่มันต้องเป็นก่อนไงมันต้องฝึกอ่ะ
เออ เกิดความไม่กล้าแล้วเออไม่เอาดีกว่าเว้ย
ไม่ฝึกเราจะเป็นได้ไง
เออนี่เข้ามาได้ถึงขนาดนี้ก็ปกติผมไม่อยู่ใกล้แล้วเนี่ย
ฮะ
ปกติผมไม่มีหมวกผมไม่อยู่ใกล้นะผมกลัว
ทำไม
อะไร
ล้างล้างฝาด้วย เข้าหมดแล้วมั้งน่าจะเข้าหมดแล้วมั้ง นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดไฟเดี๋ยวมืดๆหน่อยแล้วก็ยกไปไว้ไหนนี่เลย
อ่าจะเลยทุ่มนะ
อ่าประมาณสักมืดๆอ่ะมืดๆๆเข้าหมดเลย
ยก เออ ยกไปไว้แล้วก็เปิดฝาไหมอาจารย์
เปิดฝาข้างหน้าแต่ข้างบนต้องปิดนะ
เออเออ
ฝาบนปิดเปิดเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียว
โอ้ยมันจะลืมหรือเปล่าเนาะ
อ่ะเรามาดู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 ที่เลยเนี่ย
ไม่ ถ้ามาถึงตอนนี้
แล้วทางทางทางนี้เราไม่เคยเข้าออกเลยหรอ
เออก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้
ต้นไม้นี่ก็ไม่ได้เนี่ยไว้ตรงนี้ดีสุดแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่มีใครมาวุ่นวายด้วย
หันหน้าเข้าป่าเนาะหรือหันหน้าออกไปทางนี้
เนี่ยตั้งตั้งตรงเนี้ย ตั้งตรงเนี้ยหันหน้าหันหน้าไปนู้นหมามันจะกัดไหม
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ